ขึ้นมาตามจมูก
บอกเลย
เห็นไหมอย่างนี้ ขึ้นมาในหัวตา ขึ้นมาบนหน้าผาก แค่นี้ก่อนแค่ บนหัวยังไม่ต้องเอาคอไปนวดลง นิดเดียวนะครับอย่ามากนิดเดียวเริ่มนิดเดียว ไล่เรื่อยๆแบบนี้ให้สนิทให้เป็นหน้าเป็นตาเหมือนเกี่ยวข้าว นี่ไล่มาเรื่อยๆ ทิ้งมือให้เท่าๆกันน้ำหนัก คอคือทำด้วย คอไม่ทำเห็นไหม ตรงคอไม่ทำหน้าย่น หนังย่นอย่างกับควายเผือกเห็นไหม ที่ก็ทำเครื่องสำอางเห็นไหม ดูด้วย มันอาจารย์เนี่ยสังเกตหมดนะคนทำเครื่องสำอางเนี่ยตรงคอไม่ทำเนี่ยหนังนี่ย่นโอ้โหดูไม่ได้เลย